เงี้ยเราก็รู้สึกว่านางงามเป็นอะไรที่เท่แล้วก็อยากเป็น ก็เลยตัดสินใจ search วันนั้นเลยค่ะ ว่าแบบรับสมัครนางงามตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณก็ search เองทำเอง
ใช่ค่ะ
ไม่มีพี่เลี้ยงมาส่งมาเลย
ใช่ ไม่มีเลยจริงๆ เพราะเราคิดว่าการเป็นนางงามสำหรับเราคือ ไม่ต้องมงก็ได้แค่ได้เหยียบในความฝัน เราก็คงมีไฟในการจะกลับไปทำงานต่อแล้ว เพราะเราไม่ได้ลาออกนะคะ เราก็บอกขอลาไปแบบสัก3 อาทิตย์ได้ไหมไปประกวดแบบเผื่อได้เผื่อได้อะไรเงี้ยหัวหน้าน่ารักมาก
แล้วหัวหน้ามองรูปร่างเรามอง
ให้ เขาเชื่อเขาบอกอุ้มแม่ว่าเนี่ยหนูต้องได้แน่เลยเพราะหนูสวย
เขา ถ่ายแววความสวยแบบ
ตอนนั้นเป็นเด็กอ้วนร่างใหญ่เลยค่ะแบบอวบคือเป็นคนชอบกินจนตอนนี้ก็ยังชอบกินอยู่เคย
อ๋อ หุ่นยังไม่ดี
หุ่นไม่ดีเป็นตัวอ้วนร่างใหญ่ก็คือตอนที่ได้นางงามอ่ะเพื่อนที่บดินทร์ก็แบบคนไหนอ่ะจำไม่เห็นได้เลยหน้าแบบเนี้ย
อ๋อมันคนละร่าง
อ๋
มัน
คนละ
อ
คนละร่างจริงๆค่ะ
ร่างคนละร่างกับ
แล้วทำไมหนูถึงผอมได้อ่ะ
กดดันค่ะหมายถึงว่าเหมือนพอมันต้องเป็นตัวแทนประเทศตอนนางสาวไทยหนูว่าหนูก็ยังอ้วนอยู่นะคะถึงโดนด่าแต่ว่าตอนไปมิสอินเตอร์เนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนแบก พูดจริงๆว่าเหมือนแบกธงชาติว่าแบบ อย่างน้อยมันต้องดีกว่านี้หรือดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มรู้สึกว่ายิมก็ยิมต้องกินน้อยก็กินน้อยคืออดทนได้ทุกอย่างเพื่อไปทำภารกิจเนี้ย มันก็เลยเริ่มผอม
ฉันต้องมีภารกิจอะไรสักอย่างเพื่อชาติว่ะฉันถึงจะลดความอ้วนได้
เรามีแรงบันดาลใจ
แต่ไม่อ้วนไม่อ้วน
หนู สวัสดีนะเขาจะลุก
สวัสดีลูกในท้อง
ตั้งครรภ์เลยเนี่ยอันเนี้ย
เอ้ ยตอนที่คุณตัดสินใจไปประกวดอย่างเงี้ยคุณตั้งใจเองหรือว่า มีคนส่ง
ตั้งใจเองเลยค่ะคือ
เหรอ
มันเกิดจากว่าช่วงที่ทำงานเป็นเภสัชแล้วอะเคว้งคว้างมากเพราะว่าเหมือนเรามี mission ของชีวิตช่วงเรียนคือสอบได้เกรด 4สอบใบประกอบเภสัชได้นั่นนี่นู่นแต่พอทำงานจริงอะเราต้องการอะไรอะคือไม่แน่ใจจนแบบทำงานครบ1 ปีเลยรู้แล้วว่าตอนนี้มัน burnout มันไฟหมดมันต้องเติมอะไรสักอย่างให้ชีวิตแล้วก็นั่ง list เลยค่ะว่าเด็กจนโตเนี่ยเราอยากเป็นอะไรจนมันมีอันนึงคือการเป็นนางงามที่แบบเด็กๆเคยได้ยินอาม่ากับแม่พูดถึงอาปุ๋ย ว่าแบบอีเก่งนะนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่านางงามเป็นอะไรที่เท่แล้วก็อยากเป็นก็เลยตัดสินใจ search วันนั้นเลยค่ะว่าแบบรับสมัครนางงามตอนนี้อะไรเงี้ย
แล้วคุณก็ search เองทำเอง
ใช่ค่ะ
ไม่มีพี่เลี้ยงมาส่งมาเลย
ใช่ ไม่มีเลยจริงๆเพราะเราคิดว่าการเป็นนางงามสำหรับเราคือไม่ต้องมงก็ได้แค่ได้เหยียบในความฝันเราก็คงมีไฟในการจะกลับไปทำงานต่อแล้วเพราะเราไม่ได้ลาออกนะคะเราก็บอกขอลาไปแบบสัก3 อาทิตย์ได้ไหมไปประกวดแบบเผื่อได้เผื่อได้อะไรเงี้ยหัวหน้าน่ารักมาก
แล้วหัวหน้ามองรูปร่างเรามองเขา
ให้ เขาเชื่อเขาบอกอุ้มแม่ว่าเนี่ยหนูต้องได้แน่เลยเพราะหนูสวย อย่างเงี้ย คือน่ารักมากแล้วแบบเราก็มันก็คงมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาอาจจะเห็นอะไรบางอย่างนะ
คงจะเห็นอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเขาแบบไปเลยลูกเอาให้แบบสุดทางเลยนะแต่กลับมาทำงานด้วยนะอะไรเงี้ย
แล้วได้กลับไปไหม
ไม่ได้
<laughs> หลังจากก้าวเข้าไปแล้วไม่ได้ถอยกลับมาเลย